สวัสดีครับ พบกับ เอ็ม สายบุญนะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ใครกดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอให้เฮงเฮงรวยรวยคาดแคล้วปลอดภัย มีโชคมีลาภครับ วันนี้มาพบกับวัตถุมงคลของหลวงพ่อพรหมช่องแครุ่นมงคลเศรษฐีนะครับ ที่ระลึกงานเททองฉลองซุ้มประตูครับ วัดเขาวัดหัวเขาตาคี จังหวัดนครสวรรค์ปี สองห้าสามแปด นะครับ ก่อนหน้านี้เราก็รีวิวของหลวงพ่อเดิมไปแล้ว แล้วมีรุ่นของหลวงพ่อพรหมด้วยนะครับ พิธีเดียวกันนะครับ ก็จะมีรูปหล่อสมเด็จและก็เหรียญเหมือนกันเลยนะครับ แต่รูปหล่อของหลวงพ่อพรหมก็จะเล็กกว่าของหลวงพ่อเดิมเล็กน้อยนะครับ นี่มาซูมดูหน่อย ก็จะต่อโค้ดที่สังคติเหมือนกันนะครับ นี่เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพรหมนะครับ ด้านหลังก็เขียนว่าโอ้โหตอกวอคอเลยครับ วอคอวัดหัวเขาตาคีนะครับ ความสูงเดี๋ยวผมดูความสูงให้นะครับ ความสูงก็อยู่ที่ประมาณโอ้โหเกือบสามเซนนะครับ เกือบสามเซนนะครับพอปีสามแปดก็เกจิมากมายร่วมปลุกเสกแน่นอนนะครับ ยิ่งนครสวรรค์นี่โอ้โหเกจิอาจารย์เยอะด้วยนะครับ ต่อไปก็จะเป็นเหรียญนะครับ เหรียญ เหรียญก็เป็นรูปทรงโอ้โหข้างหลังเป็นครุฑเหมือนกันนะครับ นี่ครับ เป็นงานหล่อรูปหล่อหลวงพ่อพรหมด้วยโอ้โหแต่ว่าวิธีนี้หล่อทั้งหลวงพ่อพรหมหลวงพ่อเดิมเลยนะครับเกจิแห่งเมืองนครสวรรค์เลยนะครับ นี่ต่อโค้ดเหมือนกัน สุดท้ายก็เป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จ นี่สมเด็จด้านหลังก็จะเป็นรูปของหลวงพ่อพรหมนี่วขสามแปดนะครับสำหรับรุ่นนี้ใครเช่าหาบูชาก็ราคาย่อมเยาแน่นอน แต่จะหายากหาง่ายไม่แน่ใจนะครับ ก็จะมาให้ดูของแท้เป็นยังไงนะครับ รุ่นนี้ก็เป็นพระเก่าปีสามแปดนะครับ วันนี้ขอให้ทุกท่านเฮงๆรวยๆครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ